สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
ครูเงาะ รสสุคนธ์ควงสามีเคลียร์ข่าวลือสามีระดับเศรษฐีพันล้านเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานระหว่างครูเงาะ รสสุคนธ์ กองเกตุและโจอี้ที่คบกันมา8 ปีแล้วหลายคนอาจจะเคยฟังเรื่องราวความรักของครูเงาะกันมาบ้างแล้วนับว่าครูเงาะนั้นผ่านเรื่องราวความรักที่ไม่สมหวังมาหลายคนจนมาเจอหนุ่มโจอี้และครูเงาะก็ได้มีคุณสมบัติ 17 ข้อของผู้ชายที่เข้ามาเป็นแฟนครูเงาะได้เผยผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ว่าเขาต้องทำให้รู้สึกว่าเราสำคัญต้องนึกถึงกันและกันเสมอเมื่อเจอปัญหาเขาต้องเป็นคนแสดงความรักได้เป็นคนสนับสนุนทั้งสติปัญญาและจิตวิญญาณเขาต้องมีสภาพทางการเงินมั่นคงด้วยตัวเขาเองไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกันรักครอบครัวเขารักครอบครัวเรารับได้ที่เราเป็นเราให้เราเป็นรองจากพ่อแม่เขาสามารถสื่อสารได้ไม่ใช่พอพูดนิ่งเงียบไม่ช่วยรับฟังหรือไม่ช่วยแก้ปัญหาข้อสำคัญมากๆซื่อสัตย์ต้องเป็นใหญ่ในครอบครัวตนรักพ่อรักแม่แต่ต้องเป็นใหญ่ในตนโทรหาแชร์เรื่องราวดีๆในทุกวันมองโลกในแง่ดีไม่จมทุกข์โกรธง่ายหายเร็วมีความเป็นผู้นำอารมณ์ดีซึ่ง 17 ข้อเหล่านี้หนุ่มโจอี้ยอมรับว่าเพิ่งรู้มาปีที่แล้วทั้งที่คบกันมา 8 ปีถามว่าข่าวบอกว่าครูเงาะได้สามีรวยเป็นพันล้านครูเงาะกล่าวว่าพอเราเห็นข่าวเราก็ตลกกันในบ้านโจอี้เขาส่งมาให้ดูนี่เราไปรวยมาจากไหนเศรษฐีภารตะเหรอแต่นี่เกิดที่นี่เป็นเจน 4เหมือนคนจีนที่มาเกิดที่นี่แต่นี่เป็นคนอินเดียที่มาเกิดในเมืองไทยตอนแรกกะจะปล่อยผ่านแต่เราคิดไปคิดมาว่าถ้าเราปล่อยผ่านคนจะมองยังไง สุดท้ายก็หาสามีรวยเหรอในวันที่เราคบกันเราไม่รู้ว่าโจอี้มีหรือไม่มีอะไรจริงๆโจอี้ไม่ได้เป็นคนร่ำรวยมาจากตระกูลใดๆอยากให้ผู้หญิงดูหนูต้องเคารพตัวเองเราต้องยืนบนขาของตัวเองให้ได้ทั้งคู่แล้วเรามาอยู่ด้วยกันแล้วไปด้วยกันถามว่าอยากจะบอกเรื่องนี้กับคนที่เข้าใจผิดอยู่ยังไงบ้างครูเงาะกล่าวว่าเราสองคนคือคนทำมาหากินที่ต่างก็ทำมาหากินมีธุรกิจของตัวเองเราแยกกระเป๋ากันแต่ว่าไปเที่ยวเขาก็จะออกให้เราเราต่างคนต่างมีความนับถือตัวเองด้วยกันทั้งคู่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นคู่พึ่งพิงแต่เราเป็นคู่พึ่งพาท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News
ขอบคุณครับ